ออกตัวมาแล้วครับ
ออกตัวได้ดีนะคะ ลู่ที่ 8 แต่ว่าที่ว่ายแรงขึ้นมาโอ้แรงมากด้วยนะคะสำหรับนักกีฬาในลู่ที่ 5 ค่ะ
น้องชัญญา
ชัญญาพานเฟืองจาก
จากพีค
Peak Performance แข็งแรงนะคะ เปิดดีค่ะ 29.34 วินาทีชัญญา ยิงไวยิงแรงนะคะ
ม้วนเดียวจบนะคะ100 เมตร
น่าจะทำเวลาได้ดีขึ้น พอสมควรเลยค่ะ เข้าสู่ 5 เมตรสุดท้ายค่ะ ชัญญาพานเฟือง นำขาดนะคะ 1 นาที 00.29 วินาทีค่ะ
00.29
ก็ต้องไปลุ้นสถิติของนักกีฬาในชุดอื่นๆ